เอาเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้เราก็มาเดิน เก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีผ้าไหม เยอะแยะสวยงามนะคะ จากหลายร้านจากหลายอำเภอนะคะ มาให้ได้เลือกนะคะ พร้อมด้วยกระเป๋านะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากผ้าไหมนะคะ เป็นกระเป๋า นะคะ อืม สวยงามเลยนะคะเพื่อน
เรียนไงเนี่ยเด็กเจอยู่ตรงจุดหมุน
เสียงดังมากเลยนะคะ เขาคงจะได้ภาคใส่นะคะเพื่อน เสียงดังมากนะคะ อืม สวยนะคะ สวยไหมคะ อันนี้จะเป็นผ้าโหนะเพื่อน สวยงามเลยนะคะ เห็นลายนี้สวยมาก สวยงามนะคะ สวัสดีค่ะจ่าได้อะไรทานข้าวคะ ตัวเล็กไม่ได้มาบอกแม่
ไม่ได้มาไปอบรมจ้ะ
ลมใช่ไหมคะ
ไปอบรม
อ๋อ มีลายระยะกษัตริย์ไหมคะ
ไปแล้วไปแล้วสองไปแล้วสอง
เหรอคะ อืมเพื่อนๆ เรามาดูผ้าไหมสวยๆเลยนะคะ สวยงามนะคะเป็น เอฟ ซี แม่สวัสดีค่ะ แม่อะไรตีนช้างนั่นลายอะไรแม่ เนี่ย
ร้อยดาว
ร้อยดาวร้อยดาวเป็นแบบนั้นเหรอ อ๋อ อันนี้ล็อกศูนย์ห้าห้านะคะ งามนะคะเพื่อนสี สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสี นี่ ไปดูบ้านแม่เพลินดีกว่า อืม
แค่ตู้จ้าตู้แสดงหนู ไม่ใช่ตู้เสียบ
แม่สวัสดีค่ะ ค่ะ แม่มีลายระยะกษัตริย์ไหมแม่ ระยะกษัตริย์มีไหม ฮะ นั่นแหละก็เห็นเขา
สามกษัตริย์
มีระยะกษัตริย์เขาบอกระยะกษัตริย์ไม่รู้เหมือนกันเหรอ บอก สามกษัตริย์เป็นแบบไหน
แม่พื้นเท่าไหร่คะนี่
อันนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ อืมผ้าพันคอ นี่นะคะ อันนี้ร้านน้องเพลินนะคะ อันนี้เป็นโฮนะแม่เนาะ
นี่ลายสามกษัตริย์
อ๋อนี่แหละค่ะอืม อืม แดนเดียวนะ เท่าไหร่นี่แม่
สองพันเจ็ดค่ะ
สองพันเจ็ดผ้ากี่ตะกอคะ
สามตะกอเนื้อแน่นค่ะซื้อห้าสิบค่ะ
ฟืมห้าสิบ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี อันนี้เราดูลายสามกษัตริย์นะคะ เราว่าจะเราหาลายระยะกษัตริย์แต่เราได้ ลายสามกษัตริย์นะคะวันนี้เราจะแนะนำผ้าไหมที่ร้านน้องเพลินนะคะ คุณเพลินจารัตนะคะลายสามกษัตริย์นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราดูก่อน มีหลายลายเลยนะคะ แต่เราจะดูลายสามกษัตริย์ อันนี้เป็นผ้าสามตะกอนะแม่เนาะ
ค่ะสามตะกอ
สามตะกอ
แน่นค่ะ
เนื้อแน่นมากเลยนะคะพี่ อันนี้เป็นฟืมห้าสิบสิบนะคะฟืมห้าสิบนะคะ สามตะกอ สวยงามมาก อันนี้ลายสามกษัตริย์ สวยจริงๆนะคะเพื่อนสี่สองพันเจ็ดนะแม่ สองพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ ลักษณะของสามกษัตริย์ จะเป็น เหมือนกับจะมัดแล้วก็ทอเต็มผืนเลยเนาะแม่เนาะ อืมเป็นผ้า สามตะกอทอแน่นมากเลยนะคะเพื่อนสีเป็นฟืมแบบ ทอละเอียดมากเลย ไหมบ้านไหนคะแม่นี่ อันไหนอันนี้ไหมท่าตูมนะคะ นะคะเพื่อนลาย สองพันเจ็ดร้อยบาทเหลืออยู่ผืนเดียว ผืนเดียวนะคะนุ่งได้ครั้งเดียวนะคะเพื่อน ค่ะเป็นสามตะกอนะคะสวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ นะคะเพื่อนสี สวยงามจริงๆอันนี้ก็จะเป็นลายสามกษัตริย์ เขาก็จะมัด เป็นตีนลายตีนโคมห้านะคะ มัดเต็มผืนเลยนะคะเพื่อนซีลักษณะผ้าผืนนี้ก็จะมัดเต็มผืนเลยนะ สวยงามนะคะ อยู่ร้านน้องเพลินนะคะน้องเพลินจารัตล็อกศูนย์สองเก้านะคะ โทร ศูนย์หกสี่หกเก้าเจ็ดแปดสามเจ็ดศูนย์นะคะอันนี้ก็ แม่เก็บเลยแม่ค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากนะคะวันนี้ขอดูลาย ระยะกษัตริย์ก็ไม่ไม่ไม่มีแต่ว่าแม่บอกว่ามีลายสามกษัตริย์แทนนะคะ บนล่างเหมือนกันเลยนะคะทอผ้าผืนนี้เป็นผ้านุ่มเต็มผืนเลยนะเพื่อนสี เป็นผ้าเต็มผืนเลยเนื้อแน่นมากเลยนะคะผืนนี้นะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะก็มาได้ที่ร้านน้องเพลินจารัตนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆลายเลยนะคะเพื่อนสีนู่น มีให้เราได้เลือกเยอะแยะเลยนะคะตะขอเจ้านะคะแล้วก็อย่างอื่นร้อยดาวนะคะแล้วก็เป็นผ้าโฮโฮนสมัย โฮนล้วนสมัยในโฮนตีนช้างเนาะแม่เนาะ อันนี้จะผ้าโฮนนะคะสวยๆเลยนะคะเพื่อนสี นะคะนี่ก็มีผ้าโคม โคมเจ็ดโคมห้านะคะ นี่สวยงามเลยนะคะเพื่อนสี ก็มาเลือกได้ที่ร้านของน้องเพลินอันนี้ลายเต่า เต่าน้อยเต่าทองที่เรา รีวิวให้ดูวันนั้นนะคะ สวยงามนะคะมีทั้งสีเคมีและสีธรรมชาตินะคะก็ร้านน้องเพลินจารัต ล็อกศูนย์สองเก้าอยู่ตลาด ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็ น้องไม่มาบอกแม่วันนี้
กินข้าว
โอ้น้องกินข้าวข้าวเช้าอยู่ข้างในนะคะ นี่นะคะเพื่อนสีมา เลือกได้เลยน้องอยู่ฝั่งทิศเหนือนะคะ วันอาทิตย์ได้ขายไหมแม่ไม่ได้ขายเนาะ ราชมงคลวันอาทิตย์ก็อยู่ราชมงคลนะเพื่อนมีทั้งผ้าพันคอนะคะ แล้วก็ผ้าคลุมไหล่นะคะให้เลือก
จ้าจ้าจ้า
มากมายเลยนะคะ ขายส่งราคาย่อมเยาเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี อืม อันนี้ก็คงจะเป็นโฮม สวยงามนะคะเพื่อนสีมาเลือกได้นะคะที่ร้าน น้องเพลินจารัตนะคะ ล็อกศูนย์สองเก้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อนะเพื่อนสี นะคะ อืมก็เป็นบรรยากาศตลาดผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะคะ หลายร้านมากมายเลยนะคะวันนี้ นะคะ เดี๋ยวเราเดินก่อนเดี๋ยวค่อยเจาะนะคะวันนี้ เราเจาะหาร้านสวยๆนะคะลายสวยๆนะคะเพื่อนสี นี่ ฝั่งนี้นะคะ สวยงามมากมาย ให้เราได้เลือกมากมายเลยนะคะ โอ้ มีลายแปลกๆนะคะเราก็ เนี่ย สวยจริงๆเลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็พามาเดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใด เราต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจ นำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวยนะคะ